สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันวันนี้เราจะไป เซอร์ไพรส์แม่ตาครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันเกิดแม่ตาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ตาจะไปซื้อเค้กครับทุกคน วันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรนะครับเพราะมันมืดแล้วตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วก็ไม่ได้สั่งเค้ก ไม่ได้สั่งอะไรครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อเค้กที่ เซเว่นนะครับทุกคนเอาพอได้ปอกครับทุกคนก้อนน้อยๆทุกคนไปครับทุกคนไปดู เราจะเซอร์ไพรส์แม่ตาดูดิเขาจะทำได้ยังไงครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน
แล้ว แล้วไปช่วยกันร้องเพลงเนี่ย
ถ่ายพ่อเลย ครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง เซเว่นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อเค้กครับทุกคนเพื่อจะเซอร์ไพรส์แม่ตาเนาะ
สถานที่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแม่ตา ดูดิว่าเขาจะทำหน้ายังไงเราซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เขา
ก็ยิ้มเหมือนน้องอ่ะ ทำไม
แล้วทุกคน เนี่ยตีไม่ตากินหน้าอะไรวะ
สตรอเบอรี่ปะ
นี่อ่ะนี่
ช็อกโกแลตแม่ไม่ชอบ
อันนี้นะ
เออหนูไม่เคยเห็นแม่ชอบอะไรเลย
นั่นหนูกินอะไร กินหน้าหนูกินหน้าอะไร
ช็อกโกแลต
นี่นะ
อ่า
โอเคแม่ไม่กินหรอกหนูหนูกินนะทุกคน เราก็ได้เค้กด้วยครับนี่ครับเราเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ตาทุกคน ไปเลยครับทุกคน เอาเลย
ไม่
เตรียมเตรียม ครับทุกคนครับเค้กมาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ตาด้วยครับผม ครับทุกคน
ชีวิตชีวิต
น้องมาเร็วน้องมาน้องมา
หนูไปนั่งหลังแล้ว
นี่ใครเป็นบาง บางกล้อง สี่สิบเก้าบาท เอ้ยสามสิบเก้าบาทครับ โอ้ยโยดโยดโยด ครับทุกคนครับเค้กเราเป็นหน้าช็อกโกแลตครับทุกคน เด็กๆเป็นคนเลือกให้แม่เองครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเทียนครับทุกคนเนาะเทียนเสียบเด่นเดียวพอ ไม่ต้องใส่อายุหรอกครับไม่ต้องอะไรมากมายครับผมนี่ครับ
น่ากินจังเลยอยากกินจังเลย
หน้าตาครับผมทุกคน
อยากกิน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 
ไปครับทุกคน เออ
มาแล้ว
มาแล้วทุกคนดูพูดดิ
มาแล้วมาแล้ว
แม่ทุกคน
แม่มาแล้วจ้า
แม่ตามมาครับทุกคนครับเราจะเซอร์ไพรส์เรามาแล้วครับทุกคน
โอ้เปิดแฟลชขนาดนี้เขารู้หมดแล้วมั้ง
เกิดอะไรขึ้นมา
เนี่ย
ตามมานั่งนี่ตามมานั่งฝั่งนี้นั่งกับแม่ก็ได้ นั่งกับแม่หน่อย ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่จะดับแล้วน่ะ
ตอนนั่งของนั่งมาจ้ะ Happy birthday to
To you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้
ให้ให้เขาเห็นหน้าไง
น่าอยาก
เห็นหน้าไม่ตามมาลูก
เห็น
เออเก่งจังเลยเดี๋ยวดูครับ
ยังเกี่ยว
ก็คือ ความสุขเล็กนะครับทุกคนครับคือผมไปซื้อเค้กไม่ทันนะทุกคนก็ต้องเอาแบบนี้ครับเซเว่น มีขายทุกอย่างครับ
อยากกินอยากกินอยากกิน
ครับทุกคนครับน่ากินไหมอ่ะเดี๋ยวของมันเกิดจับ
หนูอยากกินเชอร์รี่
ถ่ายหน้าไปถ่ายรูปด้วยนะ
งั้นฉันอยากกินยอดิ
โอ้ย